เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Smile Crafted นะฮะ และในคลิปนี้อยู่ในการแจกแมปของผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในแมปของน้อง WillzaKunG นะฮะ โอเค ซึ่งน้องเขาเล่นเกม Minecraft ที่เป็นเกมเซียนมากนะฮะ ซึ่งดูจากผลงานแมปแล้ว ก็สวยงามใช้ได้เลยนะฮะ โอเค เรามาดูกันว่ามีอะไรก่อนอันดับแรก ตรงนี้คืออะไรวะ ลงไปจะขึ้นได้ไหมวะ เดี๋ยวดูก่อนมีบันไดไหม ไม่มี โอเค ไม่เป็นไร เรามาดูในโซนของตัวบ้านก่อนนะฮะ มาดู โอ้ หัวมังกรสองตัว เฮ้ยสองหัว เอาละเข้าไปในบ้านมีหมา แมว โอ้โห ด้านล่าง มีอะไรเอ่ย โอ้ ด้านล่างมีอีก ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ขึ้นไปแล้วกัน <laughs> ส่วนตัวบ้านไปดูข้างบนกันดีกว่านะฮะ ว่ามีอะไรกันเอ่ย ข้างบนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชั้นแรก มีชุดเกราะและที่นอนแล้วก็หมาเต็มเลยนะฮะ สวัสดี แล้วก็เป็นโซนเก็บของด้วยนะฮะ น่าจะเป็นโซนอะไรนี่ ทำอาหารเหรอ อะไรเนี่ย อ๋อ จะเป็นชื่อของผู้เล่นที่เล่นด้วยนะฮะ เอาละ ไปดูชั้นต่อไปกัน ชั้นต่อไปมีอะไรเอ่ย ชั้นต่อไปโล่งโจ้งไม่มีอะไรครับ โอเค ไปดูชั้น ไปดูที่ต่อไปกัน ที่ต่อไป ที่ต่อไป ที่ต่อไปนี่ ตรงนี้คือฟาร์มข้าว ไม่บอกก็รู้อยู่แล้วมั้งนะ สวัสดีแล้วมะ ตอบกลับมาด้วยเลย เอาละมาดูที่ต่อไป ตรงนี้เป็นจุดปลูกต้นเนเธอร์นะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เพราะว่าไม่เล่นนานแล้วนะฮะ เขาเรียกว่าต้นเนเธอร์แล้วกัน เอาละไปดูบ้านหลังต่อไปกัน ตรงนี้เป็นบ้านของใครเอ่ย โอ้ เป็นบ้านของ NPC ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งน่าจะมี NPC ที่มีของดีอยู่ เช่นตัวนี้ เฟรม อ๋อ ไม่ดีเลย ไปดูตัวนี้ดีกว่า มี mending หรือเปล่า mending อ๋อ มีชั้นหนังสือ ตรงนี้ มีอะไรเอ่ย โอ้ พอลิง เอาละกลับดีกว่า ไปดูที่ต่อไปกันดีกว่านะฮะ ซึ่ง เราจะไปดูที่ไหนกันเอ่ย โอ้ งั้นเป็นอะไรเอ่ย ไกลอะ ไม่ไปดีกว่า ไปดีไหม ไม่ไป ไกล เอาละ ไปดูที่ต่อไปกันดีกว่าว่าตรงไหนดีเอ่ย แบบนี้ผมยังไม่ดูอะไรมากแล้ว ซึ่งก็เข้ามาสดๆเมื่อกี้เลยแหละ โอ้ ระฆัง เข้าใจแล้ว <laughs> ส่วนตรงนี้นะฮะ เป็นฟาร์มทองของน้อง วิวนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าทำงานยังไงหรอก แต่ก็น่าจะ ใช้งานได้พอสมควรแหละ อ๋อ ตรงนี้คือ ค่าอัตโนมัติ ไปดูด้านล่างดีกว่า ด้านล่างมีอะไร ไม่มีอะไรนะ โอเค ส่วนตรงนี้เป็น อะไรเอ่ย อ๋อ ฟาร์ม monster โอ้ ตกลงมา เมื่อกี้นะฮะ เอาเราไปดูที่ต่อไปมีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่แบบนี้รู้สึกว่าหมาจะเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้ บันไดตรงนั้นนั่นเอง ไม่เห็น เอาล่ะมาดูตรงรายชื่อที่เป็นคนเล่นด้วยกับน้องนะฮะ Welcome นี่คือ ผู้เล่นทั้งหมดที่มีทั้งหมด8 คนหรือเปล่า อ๋อ 7 คน ใช่ไหม อ๋อ ตรงนี้มีเป็นชื่อ player แค่ 4 คนนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็น คำขอบคุณ หวังว่าจะรู้สึก โอเค ส่วนตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ลงไปจะเป็นอะไรไหม ลองไหม เอา ไปเลย ไม่น่าโดดอะ เสียไอเทม เสียโทเทมฟรีไปเลย เอาละ ก็แมปของน้องเขามีประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครอยากเล่นแมปนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิป แล้วก็เป็นเครดิตของช่องน้องเขานะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เข้ามาเนี่ย ไป